こんにちはครับพบกับพี่โนบิตะซังนะครับจาก YouTube Channel Isuzu by โนบิตะนะวันนี้วันที่เราพบกันนะครับก็มาตรงกับวันพุธที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2564 แล้วนะครับวันนี้พี่โนบิตะซังอยู่ที่โชว์รูม Isuzu ตังปักภาคอีสานวารินชำราบนะครับหาง่ายครับโชว์รูมจะอยู่ติดกับถนนหลักถนนเลี่ยงเมืองนะครับถนนเส้นวารินชำราบพิบูลมังสาหารนั่นเอง นะครับก็วันนี้พี่โนบิตะก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะนำเสนอแฟนๆกันนะครับก็บอกตรงว่า นานๆทีก็จะเห็นเขาด้วยเนาะ วันนี้พี่โนบิตะตั้งใจอย่างมากเลยเพราะว่า LDA Auto ก็ถ่ายไปแล้ว นะครับ Spark 1.9 S Gear Auto ก็ถ่ายไปแล้ว เหลือตัวนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวไปรับรถใหม่ก่อนโอเคครับเดี๋ยวเจอกัน ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่พี่โนบิตะซังจะถ่ายให้ชมกันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max 2022 นะครับตัว Spacecab เกรด 1.9S เกียร์อัตโนมัตินะครับราคา 645,000 บาทนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวน้องเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับเสาอากาศแบบสั้นเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับต่อมาก็จะเป็นแผ่น Eco Sticker นะครับที่บ่งบอกข้อมูลสำคัญต่างๆนะครับเช่นค่า CO2 นะครับ CO2 รุ่นนี้อยู่ที่ 167 กรัมต่อกิโลเมตรนะครับสภาวะรวมนะครับ 6.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับสภาวะในเมืองนะครับอยู่ที่ 7.2 สภาวะนอกเมืองอยู่ที่ 6 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะครับต่อมาก็เป็นมาตรฐานสิ่งแวดล้อมเป็นมาตรฐานมอก.มาตรฐานระบบความปลอดภัยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมของรถคันนี้นะครับเอา QR code มาให้นะครับแล้วเราก็สแกนได้เลยต่อมาก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับเช่นยี่ห้อรุ่นแบบ หมายเลขตัวถังนะครับ หมายเลขตัวรถนะครับ รหัสนั่นแหละครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเช่นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ พวงมาลัย power ปรับระดับสูงต่ำนะครับและเข้าออก แอร์แบ็กคู่หน้านะครับระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อม EBD และ BA นะครับเป็นต้น โรงงานผลิตนะครับผู้นำเข้าราคาขายปลีกนะครับกระจกบังลมหน้าก็จะเป็นแบบอัดซ้อนนะครับเก็บเสียงรบกวนไม่ให้เข้าภายในห้องโดยสารนะครับทำให้เรารู้สึกได้ถึงความเงียบนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับแบบปรับจังหวะได้ยกขึ้นเพื่อเช็ดล้างทำความสะอาดกระจกได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นสายบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ ดีไซน์หนักแน่นนะครับ รับกับโป่งซุ้มล้อด้านข้างอย่างลงตัวนะครับ ช่วยในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ aerodynamic นะครับทำให้รถไม่สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ multi-reflector หรือไฟหน้าตาเพชรนั่นเองนะครับ หรือเราจะเรียกแบบ ทางการว่าไฟหน้าแบบฮาโลเจนก็ได้นะครับ ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟหรี่นะครับ ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ ไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ลักษณะก็จะเป็นทรงไอพ่นเครื่องบินนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวหลอดสีเหลืองอำพันนะครับ การจัดวางก็จะเป็นแบบแนวนอนนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Highlander ก็จะเป็น แบบแนวตั้งนะครับ ยกสูง เนาะตัวยกสูงก็จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ กันชนหน้าก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ เป็นแบบ Double Dimension นะครับ สีดำเงานะครับ ตัดด้วยสีเทาเพิ่มความหรูหรามาให้นะครับ พร้อมสัญลักษณ์ Isuzu สีโครเมียมขนาดใหญ่ เพิ่มความหรูหรานะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Kevlar นะครับ ตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตดุดันนะครับ รับกับช่องดักลมด้านล่างนะครับ อย่างลงตัว จรดที่ตะแกรงด้านล่างนะครับ กันชนหน้านะครับ เพิ่มความลงตัวมากขึ้นนะครับ เกรด M ก็ลักลอบไปใส่ได้นะ แบบนี้ นะครับ ต่อมานะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะครับ ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันแบบ BGS Turbo นะครับ สลักลูกสูบเคลือบสารพิเศษ carbon coating นะครับทำงานได้ไหลลื่น เต็มประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมกับเสื้อสูบแบบ Melt in Liner ชุบแข็งเหนียวนำด้วยคลื่นความถี่สูง ที่สุดแห่งความทนทานที่ผู้ใช้รถ Isuzu ชาวไทยและทั่วโลกยอมรับในความทนทานสูงสุด นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล่อง ECM ประมวลผลแบบ multi-core นะครับ ระบบการสะเทือนนะครับ ระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบ coil spring นะครับ แล้วก็มีการออกแบบจุดยึดปีกนกให้สูงขึ้นนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการบังคับทิศทางรถควบคุมรถได้ง่ายทุกสถานการณ์นะครับ พร้อมกับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เยื้องหลังเพลาหน้าแบบ semi midship กระจายน้ำหนักได้สมดุลมากขึ้นนะครับ โดยเครื่องยนต์นั้นจะส่งกำลังไปยังล้อแต่ละล้อนะครับ และเฟืองท้าย ทำงานให้สัมพันธ์กันนะครับ เพื่อการขับขี่ที่ราบรื่นและง่ายดายนะครับ พร้อมกับเพิ่มคานตัดขวางครับ cross member ที่ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ แล้วก็ มาพร้อมกับแชสซีนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้าทนทานพิเศษ Reinforced นะครับ พร้อมกับลดอาการบิดตัวด้วย Cross Section นะครับ แล้วก็ให้รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดมาที่ 6 เมตรนะครับทำให้เราควบคุมรถได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับก็มาพร้อมกับยางนะครับ ก็เป็นยางเบอร์ 215/70 R15 นะครับ เป็นล้อกระทะเหล็ก ขนาด 15 นิ้วนะครับ ระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่ล้อหน้านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับ ชุดไฟเลี้ยวก็จะเป็นโคมสีขาวข้างตัวถังนะครับ ตัวหลอดก็จะเป็นหลอดสีเหลืองอำพันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโลโก้ Space Cab นะครับ เป็นสติกเกอร์สีเทานะครับ ต่อมานะครับกระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถ ปรับองศามุมมองด้วยระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ พับเก็บอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคีบช่วยในการทรงตัวนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ ออกแบบให้จับกระชับมือเปิดปิดประตูได้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่ 3 แบบหลอด LED นะครับ เห็นชัดเมื่อรถข้างหลังวิ่งสวนทางมานะครับ ไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง ต่อมานะครับ มิติกระบะท้ายนะครับ ก็ออกแบบให้มีขนาดที่กว้างและใหญ่นะครับ เพิ่มพื้นที่ในการขนสัมภาระนะครับ แล้วก็โครงสร้างกระบะท้ายแล้วก็ หัวเก๋งนะครับ ผลิตขึ้นด้วยเทคโนโลยีเหล็กกล้า Ultra High Tensile นะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งลดโอกาสเกิดสนิมนะครับ ลดอาการบิดตัวนะเทือนหลังนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับ เป็นแหนบหลังแบบ long span นะครับ แหนบ 3 แผ่นประกบนะครับ พร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับ แล้วก็ระบบเบรกหลังก็จะเป็นระบบเบรกแบบ leading trailing นะครับ ต่อมานะครับ มือเปิดฝาท้ายก็จะเป็น สีดำนะครับ ออกแบบให้เปิด ง่าย เปิดปิดได้เบาแรงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ Isuzu D-Max นะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ DDI นะครับ ตัว I สีฟ้าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมบ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Blue Power ในยุค Generation ที่ 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟหรี่ไฟเบรกนะครับ ไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันไฟถอยหลังนะครับ กันชนท้ายก็ยังไม่มีมาให้นะครับ พาไปดูในห้องโดยสารกันต่อ นะครับ ต่อมานะครับ บริเวณประตูแคปก็ออกแบบให้ เปิดได้กว้างถึง 90 องศานะครับ เนี่ยออกแบบให้เปิดได้จากภายในรถและภายนอกรถสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับหูช้างนะครับ ช่วยรับลมภายนอกเข้ามานะครับ ตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับ ก็เป็นแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับเนี่ย ปรับสูงต่ำได้ตามความสูงของเราเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตรนะครับ หยิบจับสะดวกพร้อมมีมือจับมาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพนักพิงหลังนะครับทำให้เราไม่ปวดหลังนั่งสบายง่ายนะครับ กรณีเสริมเบาะแคปนะครับ ตรงนี้นะครับก็ จะมาพร้อมกับช่องสำหรับติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติมนะครับ ก็ทำเรื่องที่กรม ขนส่งทางบกนะครับเนี่ย ต่อมานะครับก็จะเป็นกล่องสำหรับเก็บ ชุดเครื่องมือและแม่แรงนะครับสำหรับใช้ซ่อมรถหรือเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องเก็บของถูกปล่อยไว้ไม่มีอะไรมาให้นะครับ พรมรองพื้นนะครับก็จะเป็นสีวัสดุสีดำนะครับเนี่ย แอร์หลังก็ยังไม่มีมาให้นะครับ แต่ราคาแปลงนะครับ 4,500 บาทนะครับ ก็จะเป็นกล่องเก็บของแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น scuff plate นะครับสำหรับกันริ้วรอยนะครับเนี่ย เบาะนั่งนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับเนี่ยโอบกระชับเหมาะกับทุกสัดส่วนนะครับ ตัวหัวหมอนก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี AVAC นะครับ Anti Vibration Elastic Comfort นะครับซับแรงสั่นสะเทือนทำให้เรานั่งสบายง่ายไม่อึดอัดนะครับ ปรับเอนได้นะครับ คิ้วดาบตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ พร้อมมือเปิดประตูสีดำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนนะครับทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์ปรับองศามุมมองกระจกมองข้างนะครับ L ปรับข้างซ้าย R ปรับข้างขวานะครับ มาพร้อมกับ Central Lock นะครับเนี่ยทำให้เราล็อกและปลดล็อกประตูได้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์กระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ล็อกกระจกฝั่งผู้โดยสารนะครับ ป้องกันไม่ให้เด็กเปิดกระจกไฟฟ้าเล่นโดยไม่ตั้งใจ นะครับ มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ 1.5 ลิตร หยิบจับสะดวกนะครับ พร้อมกับช่องสอดเอกสารมีมาให้นะครับลำโพงคู่หน้าก็ให้มา 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ลำโพงขนาดใหญ่พิเศษ full size นะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงมากขึ้น เต็มอิ่มตลอดการเดินทางนะครับ ที่หน้าช่องแอร์นะครับ ก็มีที่วางขวดน้ำมาให้นะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นนะครับทำให้เครื่องดื่มเราเย็นได้ภายในอึดใจเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ระบบ Idling Stop Start System นะครับ เมื่อเวลารถจอดติดไฟแดงนะครับ รถจะหยุดชั่วคราว แต่ถ้าเราแตะคันเร่งรถก็จะไปต่อนะครับ มาพร้อมกับสวิตช์ ESC นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ก็เปิด ตลอดนะครับ เมื่อเวลาถนนลื่นหรือถนนเปียกนะครับ ก็จะทำให้รถเรา ทรงตัวนะครับ ถ้าเราปิดนะครับ ถ้าเราปิด มันก็จะทำให้รถเนี่ยรีดกำลังออกมาได้เยอะนะครับ ก็จะทำให้รถสูญเสียการควบคุมทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ก็ให้เปิดไว้ตลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บเหรียญนะครับ ใช้เก็บเหรียญเก็บกุญแจ ล่างสุดก็จะเป็นแป้นเบรกและคันเร่งนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดฝากระโปรงหน้า แล้วก็สวิตช์เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ รองรับได้ตั้งแต่ B0 ถึง V20 เลย ไฟในเก๋งนะครับ ก็มีมาให้นะครับ พร้อมระบบหน่วงเวลานะครับ มือจับนะครับ Assist Grip ให้มา 1 ตำแหน่งนะครับ ต่อมานะครับ ม่านบังแดดก็ ออกแบบให้มีช่องสอดเอกสารตรงนี้นะครับ ใช้เก็บนามบัตรได้นะครับ ต่อมานะครับแดชบอร์ดนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยวัสดุ ABS คุณภาพสูง นะครับ ก็นำแว็กซี่นะครับ มาขัดเงานะครับ เพิ่มความ สวยงามหรือจะปูพรมก็ได้นะครับ มาตรวัดก็จะเป็นมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลการขับขี่ขนาด 3.5 นิ้วนะครับ บ่งบอกความเร็ว อุณหภูมิหม้อน้ำ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงในถัง เวลาวันที่นะครับ เป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ อ่านค่าได้ง่าย นะครับ แล้วก็สามารถปรับตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยนะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปัดวัดรอบนะครับ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็ว ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเตือนต่างๆนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ ปรับสูงต่ำดึงเข้าดึงออกนะครับ ทำให้เราบังคับทิศทางรถได้ง่ายนะครับ คอตัววีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ถาดวางของก็จะถูกปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ช่องเก็บของก็จะถูกปล่อยไว้โล่งๆเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ระบบความบันเทิงนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ CD MP3 ขนาด 2 ดินนะครับ เล่น WMA และ MP3 ได้พร้อมๆกันเลยนะครับ รองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบแฮนด์ฟรีผ่านบลูทูธนะครับเนี่ย ก็มาพร้อมกับช่องเสียบต่อ USB และ AUX ตรงนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ก็จะเหมือนตัว Mu X รุ่น Active เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่แผ่นนะครับ ใส่ได้ 1 แผ่น ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับ ปุ่มเปิดปิดการทำงาน ปุ่ม Eject นะครับ เป็นต้น ระบบปรับความเย็นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Single Zone นะครับ Single Mode สามารถปรับตำแหน่งลมออกได้นะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็ออกใส่ตัวออก 2 ระดับลงพื้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมแอร์ สวิตช์เปิดปิดน้ำยาแอร์นะครับ ระบบทำความเย็น สวิตช์ปรับความเย็นนะครับ สวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ อากาศหมุนเวียนรับลมภายนอก ก็อาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาได้นะครับ แต่ก็หมดห่วงครับ มี High Efficiency Filter ที่สามารถกรองฝุ่นได้ถึงระดับ PM 2.5 นะครับ ใส่ใจต่อสุขภาพ แล้วก็มาพร้อมกับช่องจ่ายไฟนะครับ 12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับ เสียบต่อกล้องติดรถยนต์ได้ นะครับ คอนโซลกลางนะครับ ก็ออกแบบให้มีฝาปิด นะครับ ใช้เก็บของจิปาถะได้นะครับ ที่วางขวดน้ำนะครับ ก็ให้มา จุกๆเลยนะครับ เนี่ย 4 จุดนะครับ ด้านหน้านะ ด้านหลังก็ อีก 2 จุดนะครับ เนี่ย ให้มาแบบ ใส่ได้สบายเลยนะครับ วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะครับ ระบบส่งกำลังนะครับ ก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับโหมดขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ Revtronic ที่สามารถปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนเกียร์นะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็เลื่อนเกียร์มาแล้วก็ผลักเกียร์เข้าหาตัวเรานะครับ บวกเป็นการเพิ่มเกียร์ ลบเป็นการลดเกียร์นะครับ ก็มีไฟบอกตำแหน่งเกียร์มาให้นะครับ ก็ตัวเกียร์ก็ออกแบบให้จับกระชับมือนะครับ ก็แนะนำให้ติดฟิล์มด้วยนะ จะได้ไม่เป็นริ้วรอย มาพร้อมกับ shift lock นะครับสำหรับใช้ปลดล็อกคันเกียร์นะครับ เมื่อเราจอดรถขวางทางผู้อื่น ก็เสียบกุญแจแล้วก็เลื่อนเกียร์มาที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เราก็จะสามารถเคลื่อนย้ายรถได้นะครับ แต่ถ้าไม่เสียบนะครับ ก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายรถได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ SDC นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ มีประโยชน์มากครับ เวลาเราขับรถลงเขานะครับ ลงทางลาดชันต่างๆนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ก็ถือได้ว่าให้มาครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับ ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับ ระบบเพิ่มแรงเบรก BA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ ESS นะครับแป้นเบรกและแกนพวงมาลัยยุบตัวได้ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 2 จุดแบบ SRS นะครับ ประตูเสริมคานเหล็กนิรภัยเพิ่มความปลอดภัย ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัว ESC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว TCS นะครับ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ ก็บอกตรงว่าระบบเนี่ยเทียบเคียงตัว LDA เกียร์ออโต้ได้แล้วเนาะ เพราะว่าตัว LDA เกียร์ออโต้ก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับคนที่ต้องการ รุ่น ยกสูงนะครับ แล้วก็ตัว Cab 4ก็ มีให้เลือกเหมือนกันนะครับสำหรับ กลุ่มวัยรุ่นนะครับ กลุ่มเป้าหมายของรถรุ่นนี้นะครับ ขอทิ้งทวนเนาะ กลุ่มเป้าหมายก็คือพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็พวกที่เป็นรถครอบครัวนะครับ เน้นขับเกียร์ออโต้ไม่ง้อคลัตช์ก็จัดไปได้เลยนะครับ ราคา 645,000 บาท นะครับอ่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่โนบิตะซังด้วยนะสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ